อืม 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 ปลาแดกนี่โน่ค่ะ ผักก็ไม่มีเยอะนะทุกคนมีแค่นี้ ผักก็มายอมกินเอาได้ผักนะเนี่ย ก็ข้าวปุ้นออเจาะ แบบแก้เผ็ดนะ อือหือสตอ อืม อืม อร่อยมาก แต่มันก็สิบ่มุมใส่มือหยิบแต่ตอนไก่ อือหือ จะบ้องสตอ อืม ไม่ได้กินส้มตำนานนะทุกคนเพราะว่าหนูกินแต่ ตำขนมจีนนะ ไก่กับพันนี่ห่อนดู ฝ่าเตาออก อืมใช้มือลุยไก่แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะเผื่อเราจะรวยไปด้วยกันนะ ข้อยไม่ได้กินตำบักหุ่งด่วนแล้ว ข้อยกินแต่ตำข้าวปุ้นเนาะอืมแซ่บคัก ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจขอบคุณสำหรับของขวัญเด้อทุกคนเด้อ อืม ตำบักหุ่งใส่มะกอกเนี่ยมันสิแซ่บเนี่ยมันสิหวาน หวานมะกอกมันตอนปลาแดกเนี่ย อืม เม็ดสตอก็จะอ่อนคักเม็ดทบโปรตีนนี่แหละ อืม โอ้แซ่บแห้งอีหลีมื้อเนี่ย อืม ปลาหมึก อืมโอ้ยมันจะฟ้งเข้าตาฉัน บ่มีบ่มีมีแต่แซ่ฟิตเด้อหมักสตอเด้อสตอมีแต่แซ่ฟิตนะ แต่แซ่บคือกัน เหม็นกรุ๊บทีบคือกัน อืม อืม เพจหนูเคยเห็นพอผ่านๆนะแต่ว่าเห็นเขาเอามาขายอยู่พี่ รอบนี้หนูก็จะสั่งคาโก้มา เอาว่าล่ะ คนจะมาขายให้ เขาขายถุงละหมื่นห้าพันเด้ แต่ว่ามันแซ่บอีหลี เขาเพื่อสิเอาเขาสิเอามาสั่งเลยมาขายให้มันเจ้า มันก็สมสมราคาแพงอยู่เพราะว่าค่าส่งมันแพงเนาะอืมค่ากูน่ะ ถ้าเราบ่อยากซื้อของเราอยากแบบ กินโดนๆกะ สั่งอยู่ไทยมาเลย อยู่ไทยน่าจะตกถุงถุงละร้อยมั้งบ่รู้คือกันกิโลละกิโลมันขายเป็นกิโล ว่าเขาจะสั่งของเขามาดูนะ แต่ว่ายามใดบ่รู้เด้อ กินไก่ก่อนนะมันแสบท้องนะ ตำใส่มะกอกนี่ตำตำหยังก็แซ่บ นัว อืม อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะ ผัก ผักอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าซื้อเห็นมันน่ากินก็เลยซื้อมากินกับส้มตำ อืมปลาหมึกตัวโต อืมแซ่บ แมนกินคนกินคือจังคนเกาหลีเพราะว่าอัน ติดนิสัยอืม อัน ติดนิสัยนำคนเกาหลีนะมันกินเสียงดังจ๊อบแจ๊บกินแบบเป็นตะแซะกินแบบกินเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีเลยนะว่าง่ายๆ อืมมันก็เลยติดนิสัยนำเขาแหล้ว มาเด้อทุกคนมาเด้อ มันสิเหลือบ่ มาก มากของเหม็นๆน่ะแหม อืม แห้งเหม็นแห้งแซ่บคือจังปลาแดกนี่ล่ะปลาแดกแห้งเหม็นแห้งแซ่บอืมบักสะตอก็คือกัน อืม ใส่ปลาแดกปลาซิวเด้อนี่เด้อปลาแดกโนงปลาแดกกันบ้านเฮาแบบปลาแดกหมักเองไม่มีแบรนด์นะทุกคน แซ่บแห้งโนงแห้งคอยอดใจซื้อได้นี่ครึ่งกิโลสองสองใบหาเอา อืม มาลองเบิ่งโอ้แซ่บอีหลี เขาว่ามันเหม็นแต่ว่าเขาว่ามันแซ่บ นี่ รอบนี้ไม่มีค่อยมีน้ำนะเพราะหนูไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองเบิร์ดเขาลืมซื้อ แซ่บคือเก่า ตำหอยแครงน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเด้อเพราะว่าบ่ได้สั่งมานะแท็กเปเขาไม่หยุดเขาเขา เขาบ่ส่ง ก็สิสั่งวันอาทิตย์หน้าวันจันทร์พุ่นล่ะ แซ่บแห้งนัวแห้ง กี่กี่กี่โมงกี่ยามมาเด้อข้อยบ่ได้บ่เบิ่งเด้อ ข้อยบ่มีนาฬิกาเบิ่ง ขอบคุณค่ะ อืมแม่นบ่ข้อยบอกตั้งหลายรอบเนาะ ได้มาส่ำนั้นอีหลี เบิดบ่เหลือ แซ่บคัก ปลาซิวปลาซิวไหมปลาแดกปลาซิวไหมตัวหน่อยๆนะ อืมจะมาซดน้ำส้มตำอะไรคะคุณมันไม่มีมันหมดแล้วเนี่ย ข้าวปุ้นเบิดแล้ว ขอบคุณค่ะ เหม็นเมื่อวานยังปล่อยเขาอยู่ <laughs> ปล่อยกระซัง ปล่อยกระซังกินคู่มือกินคือเก่า ให้มันเหม็นโลหันละสมน้ำหนามันเนี่ย แพง แพงสามเท่า แพงสื่อไม่เฮ็ดกินเองแพงแพง หน่วยละเศร้าเจ็ดบาท ลูกยี่สิบเจ็ดบาทลูกยี่สิบห้าบาทนะ งานเขาอยู่ผู้เดียว แฟนเขาไปเฮ็ดงาน แฟนเขาอยู่เขาบ่กินดอกโอ้ข่อย ข่อยกินอยู่แต่ว่าข่อยเกรงใจเขา แล้วเหม็น แม่นจ้า เกาหลีดง เบิ่งแม่นภาษาตอบกูว่ามัน ทอดในโปรตีนเนี่ย อือหือฐานนี้ประมาณเท่าไหร่ ตามกินเองเนาะ บ้านเฮากับ ตำบักหุ่งซื้อกับจักบาทข่อยว่าน่าจะ ห้าหกร้อยถาดเนี่ย ฝีมือข่อยนี่สุดยอดแล้ว นี่ อืม แพง อาหารไทยในนี่แพงนะจ๊ะ ขนาดอยู่บ้านเฮายังว่าแพงอยู่นี่แฮงแพงกว่า มาแล้วมาจ้ามาเด้อมาเด้อ เบิ่งปีกไก่นี่ซื้อเข้ามาสามไม้อืม สามไม้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าอร่อยมาก ปีกใหญ่ๆนะแม่ อืม มักไผมักมันผงนัวหั่นน่ะ ผงนัวมักไผมักมัน แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยอ่ะอืม แล้วแต่ผู้มัก ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่ามันบ่แซ่บ แต่ว่าข้อยมักกินหมากอันหมากสตอเด้เพราะว่ามัน มันเข้ากับตำบักหุ่งอะนะ หมากสตอหั่นนะ ไผถือเลขกับข่อยมาเปลี่ยน มาเปย์ของขวัญให้ข่อยเลย <coughs> งวดหน้าเขาบ่มาบอกหมู่เจ้าอีกเด้อ อืม ตำหอยแครงอาทิตย์หน้าแล้วอาทิตย์หน้ายังไม่สั่งของมา แห้งเพชรแห้งปากปูปะเนี่ย <laughs> คอยคอยเพชร แห้งเพชรแห้งปากจูออกจูออก กินน้ำก่อนนะ อืมไปหาเขามาซุ่มกินน้ำกัน เบื้องไหล่ขอยไปพร้อม อืม จะเขี่ยพริกออกก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันปนกันหมดแล้วดูดิมันแทรกซึมมากับอ่า ตอนตำบักหุ่งหมดแล้วนะ อืม อ่า อืมอาหารซีฟู้ดนี่มันเป็นอะไรที่แซ่บมาก กินแก้เผ็ดก่อน ก็ถือปล่อยอยู่เสมอเรื่องตำบักหุ่งเนี่ย